បាទសួស្តីថ្ងៃនេះបទភ្លេងរបស់ជាតិថៃធ្លាប់តែច្រៀងបទខ្មែរឥឡូវសាកបទថៃម្ដងខុសឆ្គងសុំទោស
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลา เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีวิชัยสิโย